อาบน้ำให้น้อง มือสั่น มือสั่น
คือขาอยู่ครบแขนอยู่ครบและปากก็อ้า
<laughs> อาบน้ำให้น้องนิดนึงนะครับไปทุกคน
เออ ไม่ได้อะพี่ได้เหรอวะ <laughs> พี่กิน
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้โห
หืม อืมอืม อืม อืมกระดูก
เป็นไงได้ไหม
มันเป็นแบบ
texture เป็นไงเอา texture ก่อน
มันมัน อืม กระดูกฮะ อร่อยนะ
ได้เลยเหรอ
อืมอืม มันต้องซดน้ำตามเป็นน้ำแบบต้มใบมะขามกินดู